สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 24 มีนาคม 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะสำหรับ 2 ประเด็นหลักๆที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปปรับตัวลดลงก็คือราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็ความไม่แน่นอนจากการประชุมของ NATO ในวันนี้นะคะ ส่วนเช้านี้ประเมินว่าตลาดฝั่งเอเชียจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ก็คืออาจจะเผชิญแรงเทขายจากราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้น แล้วก็การขายทำกำไรนั่นเองนะคะ ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นปรับตัว โดยเบรนท์นะคะปรับตัวแตะระดับ 120 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะจาก 3 ประเด็นหลักๆ ก็คือ API เนี่ยมีการเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐลดลง 4.3 ล้านบาร์เรลนะคะก็คือมากกว่าที่คาดการไว้นะคะที่สต็อกเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นที่ 100,000 บาร์เรลนะคะ ประเด็นที่ 2 ก็คือรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียเปิดเผยว่าตลาดพลังงานโลกอาจจะเข้าสู่วิกฤตนะคะหากประเทศต่างๆออกมาคว่ำบาตรน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียนะคะ ซึ่งรัสเซียเป็น supply ด้านพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ โดยมีสัดส่วนในตลาดโลกราวๆ 40% นะคะ ประเด็นที่ 3 ก็คือบริษัท Caspian Pipeline Consortium นะคะ หรือ CPC นะคะ ของคาซัคสถานนะคะ ประกาศระงับส่งออกน้ำมันชั่วคราว เนื่องจากว่าประสบปัญหาความเสียหายจากพายุนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ supply เนี่ยตึงตัวมากขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าคาซัคสถานเนี่ย supply น้ำมันอยู่ประมาณ 1.2 ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือคิดเป็น 1.2% ของ supply โลกนั่นเองนะคะ ประเด็นถัดมาก็คือความไม่แน่นอนของวิกฤตยูเครนนะคะ ในการประชุมของ NATO ในวันนี้ก็ต้องบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนะคะ บอกว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีความจริงใจที่จะเจรจาในการ ให้เกิดการยุติในวิกฤตยูเครนนะคะสำหรับการประชุม NATO ในวันนี้นะคะ ในทางตรงกันข้ามนะคะสหรัฐต้องการให้เกิดสงครามให้นานมากที่สุด เพื่อประโยชน์ของตนเองทั้งการค้าอาวุธและขายน้ำมันนะคะ รวมถึงการออกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียจะเป็นเครื่องมือให้สหรัฐใช้อำนาจได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มาตรการคว่ำบาตรเหล่านี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดรัสเซียออกจากการจัดระเบียบโลกโดยใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือนะคะ นอกจากนี้เนี่ยปูตินได้มีการตอบโต้สำหรับประเทศที่คว่ำบาตรโดยการประกาศขายน้ำมันและก๊าซในรูปของสกุลเงินรูเบิลเท่านั้นนะคะ ส่งผลให้ค่าเงินรูเบิลเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาทันทีนะคะ ต้องบอกว่าการยกเลิกการจ่ายเงินในรูปดอลลาร์เนี่ยถือเป็นการตอบโต้สหรัฐอย่างมีนัยสำคัญนะคะ เนื่องจากว่ารัสเซียมีการลดเงินทุนสำรองในรูปของสกุลเงินดอลลาร์ลงและหันไปถือยูโรเงินหยวนและทองคำเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าปูตินเนี่ยได้มีการโทรศัพท์คุยกับนายกรัฐมนตรีของเยอรมันนะคะ เพื่อหารือเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพ แล้วก็แสดงจุดยืนนะคะของประเทศทำให้มีความเป็นไปได้น้อยมากที่เยอรมันจะร่วมในการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียนะคะสำหรับการประชุม NATO ในวันนี้ ส่วนรัฐบาลจีนค่ะประกาศจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะในการสนับสนุนรัสเซียให้เป็นสมาชิกของกลุ่ม NATO ต่อไปนะคะ แม้ว่าหลาย ๆ ประเทศจะมีแนวโน้มจะขับไล่รัสเซียออกจากกลุ่มนะคะ โดยจีนมองว่าสมาชิกเนี่ยจะต้องยึดมั่นในหลักการและกระชับความร่วมมือเพื่อการรับมือความท้าทายทางเศรษฐกิจนะคะ ทั้งนี้เนี่ยจะไม่มีประเทศใดสามารถที่จะขับไล่รัสเซียออกจากการเป็นสมาชิกได้นะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาจากความไม่แน่นอนของวิกฤตยูเครนและ NATO นะคะ รวมถึงถ้อยแถลงของเฟดในแต่ละมลรัฐล่าสุดเนี่ยมีประธานเฟดของคลีฟแลนด์นะคะออกมาบอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.50% ในเดือนพฤษภาคมและให้มีการลดขนาดงบดุลพร้อมๆกันเลยนะคะ ยอดขายบ้านใหม่สหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงมา 6.2% ในเดือนกุมภาพันธ์และจากราคาบ้านที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาและต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะคะ คะแนนความนิยมของไบเดนเนี่ยแตะระดับต่ำสุด 40%นะคะหลังจากผลสำรวจมองว่า 58%มองปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเป็นหลักนะคะ นอกจากนี้เนี่ยไบเดนมีการประกาศแผน Infrastructure Bill นะคะ เม็ดเงินค่อนข้างเยอะนะคะ 29,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ 10 ปีค่ะ ปรับตัวลดลงมาแล้วนะคะ จากที่มันมีการเร่งตัวเพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านะคะ ส่งผลให้ 2-10 spread นะคะ ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 19 basis point ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวลดลงมาจากความไม่แน่นอนวิกฤตยูเครนและเงินเฟ้ออังกฤษที่ปรับตัวพุ่งแตะระดับ 6.2%นะคะทำให้เกิดวิกฤตค่าครองชีพในอังกฤษรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะ จากราคาอาหารและพลังงานที่สูงขึ้นค่ะ ทั้งนี้เนี่ยธนาคารกลางอังกฤษมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมด้วยนะคะ ส่วนภาพตลาดเอเชียค่ะจะเห็นได้ว่ามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่น้อยลงจากช่วงเดือนมกราและกุมภาที่ผ่านมาสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น ต้นทุนสูงขึ้น เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น แล้วก็กดดัน การจะเป็นการกดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งในเอเชียส่วนมากเนี่ยเป็นผู้นำเข้าน้ำมันนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอาจจะมีการใช้มาตรการหรือนโยบายทางการเงินที่ตึงตัวมากขึ้นนะคะ ล่าสุดธนาคารกลางเกาหลีเนี่ยประกาศจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ หลังจากเงินเฟ้อเร่งตัว ตลาดหุ้นเอเชียส่วนมากเมื่อวานนี้ปรับตัวในแดนบวกญี่ปุ่นบวก 3%จากการอ่อนค่าของเงินเยนและการกระตุ้นการส่งออก นะคะ ส่วนตลาดจีนเนี่ยนำโดยกลุ่ม tech นะคะเสี่ยวมี่มีการประกาศ buyback ที่ 10,000 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ และคาดการณ์ว่าผลประกอบการจะออกมาดีนั่นเองนะคะตลาดหุ้นเวียดนามปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ จากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นสูงสุดนะคะ 127,000 คนนะคะทำให้เวียดนามกลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดในอาเซียนนะคะรองลงมาคืออินโดนีเซีย ส่วนตลาดหุ้นไทยกับปรับตัวในกรอบแคบนำโดยกลุ่มสื่อสาร ล่าสุดเนี่ยค่าเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าในกรอบแคบหลังจากที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น 98.6 ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดี